หนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะดูพี่รอมนะพี่รอมแชร์แล้วเนี่ยเห็นไหมเออ
อืมกำลังกดแชร์อยู่เลย
นี่อ๋อตะวันหัวใจเหรอดูดิดูไปยังตะวันหัวใจไว้นี่ขนาดเดินยังตะบันหัวใจเลยอ่ะ
แชร์แล้ว นี่ขนาดเดินนะ สวัสดีครับ
ขอบคุณของขวัญนะครับนะเออ เข้าไปดี ฮัลโหล
มีใครอยู่ไหมครับ เฮียทำไมเงียบจังวะ
คือ
สวัสดีครับ ดีมั้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ
ไป ช่วยกันตะบันหัวใจหน่อยนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะครับนะไม่ได้เอ่ยชื่อคือมันอ่านไม่ทันนะครับนะก็ขอขอบคุณนะ
เฮียทำไมมันเงียบจังวะ
เออก็มันเงียบไง โคตรเงียบเลยแหละ
พี่ ผี
เออเอาดิ
วิญญาณ
เดี๋ยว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 
อะไร
เสียงเหมือนคนเดิน โอเคนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆไปนะครับนะเคาะหัวใจรัวหน่อยหมื่นสองแล้วหัวใจเคาะไปเรื่อยๆนะครับนะ
สวัสดีครับ
เคาะไปเคาะไปเคาะไปตะบันหัวใจไปให้
ใครอ่ะ
ใครพูดวะ
บี
ใครพูดวะ
เมื่อกี้มีเสียงผู้ชายแก่พูด ใคร
โอ้ยเหี้ยตกใจ เงาเสา เออ แต่เสียงคนอะ
ไม่ทำไมมีเสียงผู้ชายแก่เลย
ถามบีดิ
บีบีบีในในไลฟ์ได้ยินเสียงผู้ชายแก่ป่ะ
มีใครเดินมาปะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ไอ้หลอมทำไมมันเงียบแล้วมันได้ยินเสียง แชร์ให้หน่อยนะครับนะ
อะไรอ่ะ ไม่มีใครเดินตามผมใช่ปะ
ไม่มี ไอ้หลอม เงาตรงไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหน ตรงไหนบี
บีตรงไหนตรงไหน บอกหน่อยตรงไหน
เฮ้ยไอ้ล้อมล้อมพิมพ์กันเพียบเลย
สวัสดีครับ
ล้อมพิมพ์กันเพียบเลยตรงไหนอะ
ตรงที่พี่ส่องไฟรอบแรกอะไกลๆอะ
ตรงไหนวะ โอ้โห
ไม่มี ไม่มีมีแต่เสียง ถ้าเสียงอะมี
เห็นเห็นกันเต็มเลยอะ
ไม่มีมีมีเสียง
ทุกคน
เสียงอะมี
เพื่อเป็นการยืนยันแชร์ให้หน่อย
แชร์หน่อยนะทุกคนแชร์หน่อยยอดแชร์
นะครับ รบกวนแชร์ให้หน่อย นะครับแชร์ให้หน่อย
โอ้โหตะบันหัวใจโอ้โหใจขอบคุณหัวใจยังขึ้นมาอยู่เลยนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับนะตะบันไปตะบันหัวใจให้หน่อยนะครับนะสี่ร้อยกว่าท่านแล้วครับนะแชร์ให้ทีแชร์ให้หน่อยนะครับนะ ไอ้ลอม
เฮียไม่ได้ยินหรอวะ
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินอะไร
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
บีมันมีเสียงเหมือนกระป๋องอะไรสักอย่าง เฮียได้ยินปะ
เอ้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่มี ทุกคนนะครับนะได้ยินอะไรนะครับนะเห็นอะไรพิมพ์มาบอกนะขอบคุณมากๆนะครับนะที่พิมพ์มาบอก อุ้ยแต่กูจะกระโดดตกก็ตอนนี้อะไรล้อมขาขามึงแกขามึงเอ้ย
อะไรเฮีย
ไม่มันมีอะไรมันมีอะไรขยับตรงเนี้ย
คิดไปเอง
ไม่คิดอะ ในไลฟ์ว่าเขาได้ยินทุกคน ไอ้ล้อม
เฮียมานี่ดิมานี่
รู้ กูรู้อยู่
มาฝั่งนี้สิมันเดินฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
เฮ้ยบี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 
เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เฮ้ย อะไรวะ ไอ้ล้อม
ตัวอะไรอ่ะ
มันอยู่มันอยู่ลอยเหมือนลอยอยู่ตรงเสาเลยอะ
บีตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยล้อม เฮ้ย
เฮียดีๆดีๆมันมีตัวอะไรปะเนี่ย
เห็นทุกคนเลยล้อม
สวัสดีครับ
โอ้ย ไอ้ล้อม
อะไร
เหงาปะวะ
เสา
เสาเหรอ
เออ
โอ้ยสัตว์ตกใจ
ตกใจเหมือนผมเลย ใครอ่ะ
ไอ้หลอมดูดิ โอ้ย โอ้ย แชร์หน่อยนะครับทุกคนแชร์หน่อยนะ อะไรวะ
เฮียมันไม่มีใครเลยนะเว้ย สวัสดีครับ ได้ยินปะได้ยินปะ
เออ เสียงคนลากเลยวะ
บีมันเหมือนมีเสียงใครลากอะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอะ ไอ้หลอม
บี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 มันมีเหมือน
บี
เหมือนใครไม่รู้อยู่ข้างบน พี่ลงมา
ไหนบนไหน
ข้างบนเนี่ยชัดเลยไม่เห็นเหรอ
ข้างบน นี่นี่ข้างบนไฟจี้อยู่เนี่ย
ข้างเนี่ยนี่นี่ข้างเสาเนี่ย
พี่
ไอ้หลอมก็ไปดิไปดิ
พี่ทำไรอ่ะ เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ทำไร
เฮ้ย ใช่
เฮ้ยพี่ทำไร
เฮ้ย
เฮียไม่มีใคร
เฮ้ย
เฮีย
มี
บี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 บนเสาไม่มีใครบนเสาไม่มีใคร
ไอ้ล้อม
อะไร
มันมีมันมีเงาอยู่หลังบันไดเนี่ย
ตอนแรกมันมีใครไม่รู้
มีมีเงาหลังบันไดนี่ เสียมันอยู่ข้างบน ไอ้หลอมขึ้นไป
ใครอ่ะ
ไหวปะ
มันขึ้นเองดิเฮีย
เฮ้ยไอ้หลอม หลอมขึ้นไปวะ ทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ทีนะครับแล้ว
สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหัวใจ
โอ้ย เคาะหัวใจหน่อยเคาะหัวใจรัวๆๆหน่อยนะครับนะ
ได้ยินเสียงลากปะ
ได้ยินไอเสียงลากเนี่ยได้ยินตั้งแต่เปิดไลฟ์แล้ว
มีตอนนี้คือมันมีเสียงลาก อะไรไม่รู้ตลอดเลย
เนี่ยกล้องจออยู่เนี่ยไอ้เนี่ยตรงเนี้ยหลบตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยู่ได้ยินอยู่ได้ยินเหมือนกัน
ในไลฟ์เห็นทุกคน แชร์หน่อยนะทุกคนแชร์หน่อยนะ
เฮียขึ้นพิมพ์หนึ่งลอมขึ้นพิมพ์สอง
ไอ้หลอมไม่เอา
เอา
ไม่เอา ขึ้นไปด้วยกัน
เฮียขึ้นพิมพ์หนึ่ง
ขึ้นไปด้วยกันล้อม
กล้องขึ้นก่อน
ล้อมพี่ขอร้อง คือ
เฮีย พิมพ์หนึ่งลอมพิมพ์สอง
ไอ้ปัดขึ้นเถอะ
อะไรอะ อะไร
ใครนั่งวะ
มันไม่มี
มีดิล้อมเขาทำปีเลย เฮ้ยไม่มีแล้ว นี่ไงมึงดูดิมึงดูดิพิมพ์มันเพียบเนี่ยเนี่ย
คือเฮียกลัวเฮียพูดเลย
ไม่ได้กลัวเมื่อกี้กู
ไหนดูคอมเมนต์ที่พิมพ์หนึ่งหรือพิมพ์สอง
เงาดำปีเลย
โอ้ยคอมเมนต์หนึ่งตึมหนึ่ง
เนี่ยมึงดูดิ
หนึ่ง
สอง
หนึ่งคอมเมนต์ขึ้นหนึ่ง
ไอ้สองเยอะเลย สองเยอะเลย ใช่ป่ะทุกคนใครเห็นว่าใครเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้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  มีเฮ้ย โถ่ชิบหาย เฮ้ย
นึกว่าเหยียบตีนใคร ขึ้นเหรอ
ขึ้นดิ รออะไรอ่ะ
กี่แชร์แล้วอ่ะ
ขึ้น แชร์หน่อยทุกคน
ใครอ่ะ ลม ลมพัด
ลมเหี้ย
ลม
มาจากไหน มาจากไหน
ไอ้ร้อยสัตว์ดูเหือมึงดิดูเหือมึงดิลม
ลม ลมพัด
ลมมึงเหือเหือพักเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยใครฟุบหัวกูวะ นี่มาจากข้างบนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อืม
เฮ้ยอะไรแล้ว
หัวใจจะวาย
มันตกมาจากข้างบน มันตกมาจากข้างบน เอ้าจริง ไอ้อย่ามองกูอย่างนี้นี่ แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยหัวใจหน่อยนะครับนะ ก้าวขึ้นไปไอ้จ่ายก้าวขึ้นไป ขึ้นไป เออ ไอ้ขาสั่นไม่สั่นดิลอมเขาดี ขึ้นไป เออเดี๋ยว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 
ยืนไม่อยู่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหตะคริวกินมือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้ลอม ตะคริวกินมือกู ไอ้สัส ขึ้น โอ้ยโคตรสูงเลย แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะโอ้ยอดแชร์น้อยมากเลยนะครับนะหัวใจหัวใจตะบันหน่อย ไอ้ลอม
มึงขึ้นบนตึก
ลอม
อะไร
ใครทุบอะไรอะ ไอ้ลอมนี่มีคนทุบอยู่เนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นทุกคนตะบันหัวใจหน่อยแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วขอบคุณนะครับนะขอบคุณทุกๆคนเลยที่แชร์ให้ โอ้ยกูต้องขึ้น
เขาบอกว่าเห็นเงาข้างล่างอะพี่เงาดำๆข้างล่างอะ
ไหนอะเขาเห็นนั่นข้างล่างอะไอ้ล้อมหลอกกูด้วยไอ้ล้อมล้อม เอาไฟลงล้อมไฟลงหน่อย
เงาอะไร
ขึ้นไป
เงาอะไร
ขึ้นไป กูฐานะว่าพี่เป็นพี่เป็นพี่มึงกูจะดูแลความปลอดภัยให้มึงด้านล่าง รับรองไม่ทิ้งมึงเด็ดขาด เชื่อกู มึงเชื่อพี่
ขึ้นมาได้ไงวะ
น้องบอกเห็นเงาด้านล่างมึงพรวดขึ้นไปเลย ไอ้โคตรสูงเลยมันขึ้นไปดิ มันวิ่งพรวดขึ้นไปเลยอ่ะ ขึ้นไป
มันสูง
พี่เป็นพี่มึงกูจะดูแลความปลอดภัยให้มึงด้านล่างเผื่อมีอะไรมากูจะได้ป้องกันให้มึงได้เพราะฉะนั้นมึงขึ้นไปเคลียร์ให้ลูกเพจดูว่ามันไม่มีอะไรข้างบนโอเคนะ
ได้เฮีย
ขึ้นไป
เดี๋ยวเรารู้กัน
ไฟลงด้วยไฟด้วยไฟเข้ากล้อง
มึงจะเคาะทำไม
<laughs> ขึ้นไป
มึงยังไม่หยุดอีกใช่ไหม
ขึ้นไป ขึ้นไป
มึงยังอีกใช่ไหม
มันไม่มีอะไรหรอกมึงเชื่อพี่ดิสิ่งที่เราเห็นน่ะเราอาจคิดไปเองก็ได้ภาพที่เห็นอาจจะเป็นเงาหรือเป็นอะไรสะท้อนก็ได้ เออ ล้อมขึ้นไป
ยังอีกใช่ไหม
มันเป็นเสียง ขึ้นไป เออขึ้นไปดีเยี่ยม ขึ้นไป
ไม่มีใครเลยเฮีย
ล้อมอย่าส่องไฟเข้ากล้อง
เคาะทำไมเล่า
อย่าไม่ได้เคาะ ขึ้นไปที่ไหนแล้ว
เฮีย
เออ เงาอะไรวะ ไม่ไอ้หลาม กูไม่ได้ทิ้ง อะ กูไม่ขึ้น เอ้ย ไอ้หลาม ไอ้ยี่เขาโคตรชัดเลย เออ ไม่ได้บอก ไอ้หลอม ลงมาลงมาดิ ที่มีแรงไงกูก็ไม่มีแรงเดิน โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเห็นปะวะ เออ หลอม ค่อยๆเดินลงมาดิ ค่อยๆลงมาหลอมค่อยๆลงมาใจเย็นใจเย็น ระวังตกระวังตกคือ ทีละก้าวทีละก้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ เออกูไม่ทิ้งหรอกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยกล้องไฟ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 พี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว ค่อยๆลงทีละขั้น ทีละขั้นทีละขั้นเออเออทีละขั้นทีละขั้นค่อยๆก้าวลงก้าวลงทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นเออ นี่ทางนี้ ทีละขั้นทีละขั้น
ทำไมขั้นนี้มันยาว
มึงอย่าก้าวยาวดิมึงก้าวผิด มึงก้าวผิดเอาขั้นนี้ก่อนที่ล้อมเออ กูฉายให้อยู่เนี่ยเออช้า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 ทีขั้นขอบคุณดอกกุหลาบนะครับนะขอบคุณดอกกุหลาบนะครับนะ ไอ้เหี้ยไฟฉายรถโอ้ยไอ้ล้อม เฮ้ย ล้อม ล้อมอยู่ไหน ล้อม เอ้า ไอ้เหี้ย มึงยืนปล่อยไฟอ่ะ
ทำไฟตกทำไมเนี่ย
เอามา
อยู่ไหนอะ
เอา
ไป
ไอ้ล้อม โอ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ โถ่ไอ้เหี้ยคาบงู บีเปิดไลฟ์เลยบีเปิดไลฟ์เลย โอ้ยเดี๋ยวไปต่อที่ เฮ้ย ไอ้ล้อม ล้อมมีกูยืนเปล่า บีเตรียมตัวเปิดไลฟ์เลยนะครับนะเดี๋ยวไปรับชมต่อที่คนเป็นผีนะครับนะที่บุ๊กบุ๊กนะครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ
ผู้ชายแก่
ใช่เหรอ
เออ
ตรง
วับไปตรงนั้นอะ
ตรงไหน
นั่นน่ะตรงประตู ผู้ชายแก่ สวัสดีครับ
คนแก่เหรอ
เออ
บีเปิดไลฟ์รอเลยนะบี บอกน้องเปิดไลฟ์รอเลย อะไรวะ
ก็เห็นปะวะ
ไม่ เฮ้ย เสียงใครวอมา
บอยบอยบอย
อ๋อ โอ้ยกู โยกไปนะครับนั่นเดี๋ยวโยก
เฮียซูมดิ ซูมดิซูม
ไป เฮ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งดิ อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิไอ้ล้อมอย่าวิ่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้อม ไปรับชมต่อที่คนเป็นผีนะครับนะไปต่อคนเป็นผีเดี๋ยวคนเป็นผีขึ้นไลฟ์ต่อแล้วนะครับนะที่บุ๊กบุ๊กนะครับนะตอนนี้เปิดไลฟ์แล้วนะครับนะที่บุ๊กบุ๊กนะครับนะผู้ติดตามแปดแสนสองดูผู้ติดตามด้วยนะครับนะขึ้นไลฟ์แล้ว